สวัสดีค่ะ หลาย ๆ ท่านที่ใช้แอปพลิเคชัน MyMo ของทางธนาคารออมสินต้องเคยเจอปัญหาจากการใช้งานอย่างแน่นอน วันนี้ช่องของเราสรุปรวบรวมทุกประเด็น ปัญหาที่คิดว่าน่าจะเกิดขึ้นมีปัญหาในส่วนไหนก็อยากจะให้คอมเมนต์มาใต้คลิป ก่อนจะเข้าไปรับชมขอหนึ่งไลค์และหนึ่ง Subscribe ให้ BY Station เป็นกำลังใจทำคลิปดี ๆ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันต่อไปค่ะ ในส่วนของคำถามแรกนะคะก็คือแอปพลิเคชัน MyMo สามารถที่จะเข้าใช้ได้ตลอดเวลาหรือไม่คำตอบก็คือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ คุณสามารถเข้าใช้บริการได้ตลอดยกเว้น ในกรณีที่มีการแจ้งเตือนว่า ขณะนี้ได้ปิดปรับปรุง ท่านก็จะไม่สามารถเข้าได้ หรือบางครั้งการใช้งานเนี่ยก็อาจจะเป็นแบบหมายวงกลมแล้วก็วนวนไปหน้าแอปไม่ได้เนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าใช้แอปพลิเคชัน MyMo พร้อมๆกันทั่วทั้งประเทศนะคะทำให้แอปเนี่ยมีการล่าช้าหรือว่าระบบเนี่ยอาจจะขัดข้องก็ยังเข้าไม่ได้ในขณะนั้น แต่หลังจากนั้นเดี๋ยวท่านก็จะเข้าได้นะคะ ซึ่งก็อาจจะเกิดปัญหาแล้วก็พบเจอปัญหาแบบนี้กันอยู่ได้บ้าง สรุปว่าในส่วนที่หนึ่งนะคะก็คือแอปพลิเคชัน MyMo สามารถใช้ได้ในเวลาไหนได้บ้าง ใช้ได้เฉพาะกลางวันอย่างเดียวไหมกลางคืนห้ามใช้ไม่ใช่นะคะเซเว่นอีเลฟเว่นเลย อยากเข้าตอนไหนก็เข้าได้นะคะ เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยแอปพลิเคชัน MyMo ก็สามารถเข้าใช้ได้ตลอดเวลา ยกเว้นในกรณีที่ระบบขัดข้องเท่านั้นเอง หรือมีการใช้พร้อมๆกันทั่วทั้งประเทศนะคะ ระบบมันก็จะหมุนหมุนหมุนแล้วคุณก็จะเข้าไปในแอปไม่ได้ ในส่วนของคำถามที่สองนะคะก็คือ หากเราอยู่ที่ต่างประเทศจะสามารถเข้าใช้แอปพลิเคชัน MyMo ได้หรือไม่คำตอบก็คือ ถ้าคุณยังมีสมุดบัญชีของธนาคารออมสินอยู่ยังมีสมุดบัญชี มีสลากออมสิน มีอะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวกับในธนาคารออมสินนะคะมีแอปพลิเคชัน MyMo ต้องสมัครแอปพลิเคชัน MyMo ไว้เหมือนเดิม ยังไม่ได้มีการ ไปแจ้งยกเลิกแต่อย่างใด ถ้าคุณมีอินเทอร์เน็ต และสุดท้ายถ้าคุณยังเปิดเบอร์โทรศัพท์ เรียกว่าถ้าคุณอยู่ต่างประเทศแล้วคุณยังเปิดใช้เบอร์โทรศัพท์ที่เป็นเบอร์ของไทยอยู่นะ ยังเปิดในส่วนของข้อความเพื่อที่จะรับรหัส โอ ที พี ได้ตามปกติเนี่ย คุณก็ยังสามารถใช้แอปพลิเคชัน MyMo ได้อย่างปกติเหมือนอยู่ในประเทศไทยเลยเหมือนเดิม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและทั่วโลกด้วย และสำหรับหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่ได้ใช้บริการสินเชื่อกับทางธนาคารออมสินเนี่ยก็พบว่าบางท่านเนี่ยก็สามารถที่จะชำระสินเชื่อเนี่ยผ่านช่องทางแอปพลิเคชัน MyMo ได้ และก็ยังมีคำถามค่ะที่ยังสงสัยพบว่าถ้าเราอยากจะชำระมากกว่ายอดคงค้างที่ถึงกำหนดในการชำระในแต่ละรอบเนี่ยท่านสามารถจะชำระได้หรือไม่ มีเงินงวดในการชำระอยู่เดือนละ ห้าพัน บาท ท่านสามารถชำระ หนึ่งหมื่น บาทได้หรือไม่คำตอบก็คือท่านสามารถชำระได้นะคะ แต่ข้อควรระวังและสิ่งที่สำคัญนั่นก็คือท่านไม่ควรที่จะชำระทั้งหมดหรือชำระปิดบัญชีผ่านการใช้แอปพลิเคชัน MyMo เนื่องจากว่าบางทีค่ะ ตัวเงื่อนไขตัวการขอสินเชื่อของบางประเภทเนี่ยอาจจะมีในส่วนของค่าปรับ จะมีในส่วนของค่าธรรมเนียมต่างๆที่ท่านปิดบัญชีก่อนกำหนดก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการปิดบัญชีหรือการชำระมาก มากกว่าปกติมากกว่าเงินงวดนะคะ ที่ท่านต้องชำระเนี่ยแนะนำว่าให้หลายๆท่านเนี่ยติดต่อไปยังสาขาที่เราได้ทำการขอสินเชื่อหรือยื่นกู้ไว้นะคะ เพื่อสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่ว่าเราสามารถชำระได้มากสุดเท่าไหร่ นะคะสำหรับในการที่จะชำระสินเชื่อผ่านทางช่องทางแอปพลิเคชัน MyMo ค่ะ ในส่วนของคำถามต่อไปนะคะ ก็คือในกรณีที่เรื่องของการแจ้งเตือนว่าในส่วนของแอปพลิเคชัน MyMo เนี่ยจะมีการแจ้งเตือนตลอดเวลาหรือไม่ ซึ่งถ้าหลายๆท่านที่ยังเปิดแจ้งเตือนไม่เป็นเราก็จะมีคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ที่ได้สอนการเปิดการแจ้งเตือนไว้แล้วไปรับชมได้นะคะสงสัยว่าทุกๆครั้งที่มีการเคลื่อนไหวในสมุดบัญชีของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเงินเข้าเงินออกเนี่ยจะมีการแจ้งเตือนขึ้นมาที่หน้าโทรศัพท์มือถือของเราหรือไม่คำตอบก็คือจะมีการแจ้งเตือนทุกๆครั้งนะคะ ที่มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับสมุดบัญชีของเราเงินเข้าเงินออกเตือนชำระสินเชื่อหรือว่าอะไรแบบนี้ก็จะมีการแจ้งเตือนตลอด แต่ถ้าหลายๆท่านที่พลาดไปอาจจะด้วยระบบปฏิบัติการของทางโทรศัพท์เนี่ย iOS Android อะไรก็ตามแต่ ถ้าท่านหลุดหรือไม่ได้เห็นการแจ้งเตือนเนี่ยท่านก็สามารถที่จะเข้าไปในส่วนของกล่องข้อความหรือที่เรียกว่า inbox ได้นะคะ เพื่อที่หลายๆท่านเนี่ยจะได้เข้าไปดูว่ามีมันจะมีเตือนทุกอย่างเลยนะ เงินเข้าเงินออกชำระบิล หักค่านู่นนี่นั่นประกันจ่ายบิลอะไรไปบ้างเนี่ยทุกอย่างสารพัดจ่ายสินเชื่ออะไรอยู่ในนี้หมดนะคะ ซึ่งถ้ายังสงสัยเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปดูใน statement ของแต่ละตัวได้ว่าในส่วนของการชำระสินเชื่อเนี่ยในแต่ละเดือนในแต่ละวันที่ท่านมีการชำระไปเนี่ยอยู่ในช่วงไหนบ้าง หรือว่าในส่วนของรายการบัญชีก็เช่นเดียวกัน ก็สามารถที่จะเข้าไปขอดูในส่วนของ statement ก็ได้นะสรุปว่ามีการแจ้งเตือนแน่ๆแต่ถ้าหลุดหรือพลาดไปอย่างไรเข้าไปดูในกล่องข้อความได้นะคะ ใน inbox เนี่ยจะบอกทุกอย่างที่เกี่ยวกับความเคลื่อนไหวทางบัญชีของเราเลย สำหรับในส่วนของการทำการชำระค่าสินค้าและบริการต่างๆนะคะ ผ่านทางแอปพลิเคชัน MyMo ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ ค่านู่นนี่นั่นนะคะ ผ่านทางช่องทางของบิล ในส่วนของการชำระสินค้าและบริการของทางแอปพลิเคชัน MyMo เนี่ยท่านสามารถทำได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นเดียวกัน เพียงแต่ว่าจะมีเงื่อนไขหมายเหตุไว้นิดนึงว่าในส่วนของการทำรายการในช่วงเวลาถ้าเกิดท่านทำในช่วง ห้าทุ่มนะคะ ถึงเที่ยงคืนเนี่ยรายการที่ท่านกำลังทำไปในช่วงเวลานั้นเนี่ยจะไปมีผลในวันถัดไปก็คล้ายๆเหมือนท่านทำในวันถัดไปเท่านั้นเอง แต่ว่าจริงๆแล้วท่านสามารถที่จะเลือกทำ รายการชำระสินค้าและบริการได้ตลอดเวลานะคะ ค่ะสำหรับในส่วนของการขอยกเลิกปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสำหรับหลายๆท่านที่ทำธุรกรรมไปแล้ว แต่พบว่าต้องการที่จะยกเลิกรายการนะคะ มีวิธีเดียวเท่านั้นนะคะ ท่านไม่สามารถที่จะทำได้ด้วยตนเอง เพราะว่ามันได้ยืนยันแล้วก็ทำรายการสำเร็จไปแล้วเนี่ย ท่านจะต้องไปติดต่อที่สาขานะคะ เพื่อ ขอยื่นเรื่องกับเขานะคะ เพื่อขอยกเลิกการทำรายการที่ท่านได้ทำผ่านทางแอปพลิเคชัน MyMo แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ก่อนที่จะทำรายการขอให้ตรวจสอบการทำรายการให้ดี ให้มั่นใจว่าคุณต้องการจะทำธุรกรรมนั้นจริง ๆ แล้วก็เป็นข้อมูลที่ถูกต้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินหรือว่าชำระค่าสินค้าและบริการต่างๆนะคะ เพื่อที่จะทำให้ไม่เกิดข้อผิดพลาดแล้วก็เกิดความล่าช้านะคะ เพราะว่าหลาย ๆ ท่านที่ต้องไปติดต่อที่สาขาเพื่อขอยกเลิกรายการเนี่ยถือว่าเป็นรายการที่ยากธนาคารเองเนี่ยเขาก็จะทำการยกเลิกให้เป็นบางกรณีเท่านั้นนะคะ อาจจะไม่สามารถมาแก้ไขปัญหาทุกอย่างของเราได้นะคะ การขอยกเลิกหรือการเปลี่ยนแปลงข้อมูลที่ท่านได้ทำธุรกรรมเสร็จไปแล้วเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากแล้วก็ลำบาก แล้วก็เสียเวลามาก ๆ ด้วยค่ะ กรณีที่หลาย ๆ ท่านนะคะ อาจจะไม่ค่อยได้ใช้แอปพลิเคชันนี้บ่อย ๆ นะคะ ก็เลยอาจจะมีผลให้ลืมรหัสนะคะกดรหัสผิดไปเกิน สาม ครั้งนะคะ หรือว่าในบางกรณีที่ท่านอาจจะลืมรหัสนี้ไปเลยนะคะ ว่ารหัสในการเข้าใช้แอปพลิเคชัน MyMo นั้นคือรหัสอะไร มีวิธีเดียวเท่านั้นนะคะ คือต้องติดบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ แล้วก็สมุดบัญชีเนี่ยเพื่อไปติดต่อที่สาขานะคะว่าตั้งรหัส ในการเข้าใช้แอปพลิเคชันใหม่นะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยท่านก็มาทำรายการผ่านทางมือถือเพื่อเข้าใช้อีกครั้งหนึ่งได้นะคะ สรุปง่ายๆว่าถ้ากดรหัสผิดเกิน สาม ครั้ง หรือลืมรหัสในการเข้าใช้เนี่ยท่านจะต้องไปติดต่อที่สาขาที่ท่านสะดวกเท่านั้น ค่ะและสำหรับกรณีที่แย่ที่สุดนะคะ ก็คือกรณีที่โทรศัพท์มือถือของท่านหายไป สำหรับวิธีการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นเนี่ยก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะ ตั้งสติแล้วก็พุทโธพุทโธ ขอให้โทรศัพท์มือถือได้กลับมาด้วยนะคะ แต่ที่สำคัญค่ะ และที่จะต้องระมัดระวังไปยิ่งกว่านั้น ก็ขอให้ทุกท่านหลังจากตั้งสติได้แล้ว ให้รีบติดต่อไปยัง call center ค่ะ เพื่อขอยกเลิกบริการการใช้ MyMo ก่อนชั่วคราวนะคะ อย่างน้อยเนี่ยเขาจะได้ระงับไว้ก่อน ใครได้โทรศัพท์ไปก็ไม่สามารถที่จะเข้าแอป MyMo เพื่อโอนเงินของเราออกไปได้นะคะ และสำหรับในกรณีที่ท่านสะดวกที่จะใกล้ที่สุดก็คือไปติดต่อที่สาขานะคะ โดยนำบัญชีและบัตรประชาชนเช่นเดียวกันนะคะ เพื่อเข้าไปติดต่อและก็ขอยกเลิกก่อนชั่วคราวนะคะ จนกว่าจะได้โทรศัพท์หรือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเบอร์โทรศัพท์หรืออย่างไรแล้วค่อยมาสมัครใหม่นะคะ ในส่วนของการแจ้งเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์และอีเมลนะคะ สรุปสั้นๆว่าถ้าเป็นการแจ้งเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ ก็ต้องไปติดต่อที่สาขา แต่สำหรับการแจ้งเปลี่ยนอีเมลสามารถทำได้ สอง ช่องทางเลย คือการเปลี่ยนที่สาขาก็ได้ หรือเปลี่ยนที่หน้าแอปพลิเคชัน MyMo ด้วยการยืนยันตัวตนด้วยตัวเองก็ได้เหมือนกันนะคะ สำหรับในส่วนของ MyMo Call Center นะคะ ก็เบอร์หนึ่งหนึ่งสี่สาม นะคะ MyMo Call Center โดยเฉพาะนะคะ ไม่ต้องไปกด หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า นะคะ เพราะว่าจะต้องต่ออีกหลายต่อมากๆ แต่ถ้าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับการใช้แอปพลิเคชัน MyMo อย่างไรแล้ว ก็จะสามารถปรึกษาหรือว่าขอข้อมูลจากทาง Call Center ได้เลย หรือยกเลิกผ่านทางช่องทางนี้ก็ได้ สุดท้ายค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับหลาย ๆ ท่านที่มีปัญหาการใช้งานผ่านทางแอปพลิเคชัน MyMo ของทางธนาคารออมสินนะคะ วันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ